เป็นไม้หายากครับผม
อ่านี่นะครับเนาะ
ไม่
ถ้าถ้า
เราจะมาดู
ไม้แย่แย่
ถ้าปลูกที่บ้านถ้าปลูกที่บ้านไม่ทำตะกรุดเอาต้นไปปลูกก็เป็นมงคล
กัน อ่าต้นแย่แย้นะครับแย่แย้นะครับเนาะเราเพิ่งรู้
เอ อเอาไปปลูกก็เป็นมงคลเหมือนกัน
อ่า
ปลูกที่บ้านเราค้าขายก็ดี
นี่เห็นไหม บ้านคุณไม่มีแน่นอน
ครับผมไม่มีเพิ่งเห็นนี่แหละเพิ่งรู้จัก
ไม่มีเพิ่งเห็น
มันเป็นวัตถุมงคลมหาเสน่ห์
เป็นวัตถุอ่ามหาเสน่ห์นะ
เสริม
มัน
ครับเนาะนี่นะฮะ
ดวง
จะจะมีโชคลาภเข้าตลอดนะ
โอ้เหรอโอ้โ
ถ้าเป็นหนุ่มๆก็สาว
แต่ถ้าถ้า
ห
รักสาวหลง
ใครได้ได้ไปครองนี่จะไม่
อืม
ถ้าเป็นพ่อค้า
จนเลย
อ๋อเหรอ
แม่ค้าก็ลูกค้าตึม
มันจะมีอยู่เรื่อยๆนะมีอยู่มีกินอยู่นั่นแห้ละ
โอ เนาะเออ
ถ้าคนดวงไม่ดีก็
นี่นะครับเนาะ
จะมีอยู่มีกิน
มันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆ
หลวงตาท่านบอกว่าจะมีต้นนี้แล้วจะมีอยู่มี
ถูกหวยรวยเบอร์
อ่ะไปงั้นเราก็
กินเนาะ ถูกหวยอยู่ตลอดหรือยังไง
ถูกหวยอยู่ตลอดมัน
ยกไปไว้ที่ศาลา
โอ้
จะมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่ตลอด
เช่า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 หลวงพ่อเลย
อ่า หลวงตาครับจะอย่างนี้จะจะบูชาบูชาประมาณเท่าไหร่
เช่าไปไว้ที่บ้าน
ห้าร้อยบาท
หรือยังไง โอ้ห้าร้อยนะครับนี่นะครับ พร้อมด้วยเครือนะครับเนาะอ่า
มันมันจะมีมีชนิดหนึ่งอาจารย์เอาไว้อยู่อยู่ในบาทอาจารย์ก็มีอาจารย์เล็กที่สวยนะห้าร้อยบาท
เป็น ฮะ อ๋ออ๋อเป็นเป็นสวยกว่านี้หรือยังไง
สวยกว่านี้อีกได้ยอมจะดูได้เอาให้ดู
อ๋อเล็ก
ได้ร่วมทำบุญ
เออ
อ่ะนี่คือบรรยากาศ
ด้วยพี่แดง
ได้ทำบุญด้วย
ล่าสุดครับ
ทำบุญด้วยไหม
ร่วมทำบุญ
นะมีต้น
แล้วก็ได้
ด้วย
แย่ๆนะครับ
ของดีไปใช้ด้วยนะ
โอ้ของดีไปใช้ด้วยนะครับโอ้
บรรยากาศนะตอนนี้อาจารย์กำลังทำอยู่เนาะ
อันนี้ของแท้ๆเลย
ได้เลยไปเบิ่งได้
อันนี้
นะครับ
เอาไว้เบิ่ง
คือเป็นไม้หายากนะถึงขั้น
นี่นะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ต้องล้อมกรงไว้เลย
เออ
เดี๋ยวรอดูครับ
ครับรอดูรอดู
นี่คือความเป็นมานะครับ
สวย
สวยๆมี
ไม่ใช่ว่านะครับ
อ๋อ
ๆผมอ่ะ
นะปลูกนะปีสองปีเอามาทำของขลังต้องปลูก
มาดูกันนะครับเนาะ
สามสี่
ขั้นต่ำ 18 ปีขึ้นไปนะฮะนี่คือ
อ่า
18 อันนี้ต้นนี้ 30 ปี
ใบมันเนี่ยก็ ค่อย
ใบมันอันนี้ใบมันใช่ไหม
ต้นนี้ 50 ปีนะ
ใส่กระเป๋าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยพี่แดง
อ่ะ
อ๋อนี่รอยตัด
อ๋อ
ของน้อง
อ๋อ
ตัวนี้อาหารห้าร้อยบาทนะอาจารย์นะ
อันไหนใส่กระเป๋าอันไหน ใส่ใส่กระเป๋าอะไร
มันจะได้มีตังค์ติดไง
เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
อ๋อเหรอโอ้โหนี่ตัง
เนี่ยก็เหลือยี่ห้าบาทเนี่ย
เรามาวัดความขุ่นวันนี้นะฮะ
ตังค์น้อยมากเนาะ
อืม
เต็งบูชาไว้ดิ
เหรอบูชาไว้
นี่เหลือยี่ห้าบาทเนี่ย
ละพันก็มีครับละพันก็ยังมี
เอาอันนี้มันเครือแย่ๆนะนี่ไอ้ไอ้เครือเขาหลงทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ใบด้วยครับ
ฮะ
ใส่กับลำมันตัวนี้
ฮะ
มีกับลำ
ลำครับ
ลำ
แต่มันหาค่าไม่ได้นะโยมนะ เพราะว่าราคามันเป็นหลายล้านนะ
ตัวนี้มันจะเป็น
อืม
แต่อาจารย์ทำให้โยมได้ใช้อะได้ของดี
เป็น
อืม
ไม่ใช่
เป็นไม้ไม้ตัวเล็กแต่ต้อง
เนอะ
มันไม่ใช่ของที่ระลึกธรรมดามัน
ใส่ใส่ตัวนี้ด้วย
อ๋อเป็นวัตถุมงคล
มันเป็น มันเป็นวัตถุมงคลไปเลยอันละ
อันนี้ อันนี้ปลุกเสกเนี่ย
ปลุกเสกแล้ว
ปลุกเสกแล้ว
อ๋อปลุกเสก
อันละพันบาทเนี่ยนะ
เหรอโอ้อ๋อ อย่างนี้เหมือนเหมือนกับแบบนี้
ตัวนั้นมันจะเป็นเป็นเป็นลำต้นมันพี่เด็ก
ก็เหมือนกันแต่มันจะมีตัวลำต้นลำต้นใหญ่ใหญ่กว่า
ลำต้นมันใหญ่
อ๋อ
แล้วก็จะมีง่ามันนะกิ่งมันออก
อ๋อกิ่งมัน
ตัวนี้มันจะเป็นกิ่งกับใบตัวนี้
กิ่งเข้าไป
อ๋อ กิ่งใบ
มันจะดีหมดเลยแม้แต่มวลสารของมันที่เราเลื่อยออกมาเอาไปทำผงพระก็ดี
อ๋อเหรอ โอ้นี่นะครับ
มันจะมีมีดีทุกทุกตัวเลยแม้แต่ใบก็มีดีหมด
อืม
อืม
ตัวนี้จะเป็นกิ่งเล็กก็ใส่ใบไปด้วยครับ
แม้แต่เทียดเที่ยวก็เป็นของดีหมด
ใส่ไปด้วยมันใหญ่เนาะนี่มันใหญ่
กับ ครับ
อันนี้มันจะเล็กกว่า
ใบก็เป็นของดีแม้แต่ใบก็เป็นของดี
เป็นมีพุทธคุณมีพุทธคุณ
ต้องใบต้องให้หล่นลงมาใส่มือนะ
มีใบด้วยมีกิ่ง
วันนั้นวันนั้นมันล่วง
มีใบด้วยมีกิ่งด้วย
เพิ่นสิเลือก
ลงมามันจะเป็นตัวหวย
แต่ได้ตัวนี้จะเป็นสามอย่างสามอย่างครับตัวนี้จะสองอย่าง
เพิ่นสิเลือกเอ่อมือมือมือคนที่ สมควรเหมาะสม
เพราะเป็นเป็นมันเป็นตัวใหญ่
อยู่อยู่
ลำต้นใหญ่
คนอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะหาไม่เห็นแต่เรามาเดินมาปุ๊บเราเจอ
ตัวนี้ตัวตัวนี้มันจะ มีตาด้วยก็มีเนาะทัดเนาะ
ก็เป็นของเรา
มีตาด้วยอย่างนี้เครือเขา
ครับผม
เก็บเก็บเอา
หลงอ่ะ
เป็นลำต้นใหญ่
นั่นแหละ
มัน
นะพี่
อ๋อ เป็นลำ ต้นแบบนี้
อ๋อ
บางทีเราตอนเย็นเราจับดูมันมันจะร้อนยังไง
ไปเป็นเป็นไปเป็นมาเป็นไม้หายากเป็นไม้มงคลครับ
เป็น
ยัง
ไม้ใหญ่
ไม้มงคล
มัน
แย่นะ
จริง ๆนะครับ
มันมีฤทธิ์นะของในตัวนะ
เอามาทำ
ผมผมผมเอาไปแล้วผมถูก
เหมือนกับแลมโบ้นะ
อ๋อ
เห็นเห็นไหมนักการเมืองเขาชอบใช้นะ
ผมได้ส่งส่งส่งงวดแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้
ใช่ไหม
แลมโบ้ชาพรคือเขายิงไม่เป็นไรก็นี่แหละที่เขาบอกว่า
สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
อ๋อ
ก็ดังไปอีกนะ
อืม
เขามีไม่แย่ๆอันนึงนะในตัวนี้ออกมา
น่ามีไว้นะ
เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
เออมันมันจะเป็น
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์มา
ปาฏิหาริย์ด้วยนะ
อ๋อปาฏิหาริย์ด้วย
เอ้มีปาฏิหาริย์
ไม้ใหญ่แย่ไม้หายากนะฮะวันนี้ที่วัดคน
อ๋อเป็นตะกรุดเนาะ
มันจะรักษาตัวเขานำเนาะ
บุญ ผมเอามาทำวัตถุมงคล
เออ
เอามาห้อยไว้ส่วนมากก็จะห้อยยังไง
นะครับ
เราก็ห้อยคอก็ได้
ห้อย ห้อยคอก็ได้ห้อย
ติดรถก็ได้พี่แดง
เออใส่เออใส่ติดรถก็ได้ใส่กระเป๋าก็ได้นะเป๋า
ใส่กระเป๋าก็ได้พี่
อ๋อ
เงินเป๋าทอง
อืม
ค้าขายก็เราถือไปในตัวเราเลยดีเลย
อืม
ครับ
นี่นี่
ค้าขาย
ช่างเดียวนี่ตั้ง
นี่นะครับเนาะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ติดกระเป๋ามานี่เงินเห็นไหมยี่ห้าบาทนี่
เงินโอ้โหยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
โอ้ยเป็นปึกเลยเดี๋ยวเลย
อ๋อเป็นปึกเลยโอ้โห
นี่ยี่ห้ายังไงยังสี่ห้าพันเลยโอ
เนี่ยขอ้ง
มันพอได้พอมีมา
ใช่ไหม นี่นะครับเนาะ
พอมีพอมี
เรื่อยๆพอมีมาเรื่อย
ครับผมวันนี้ช่างเดียวจะแจก
เอาไว้มาซื้อ
อ่าของดีเขาไม่
คนละใบครับผมนะโอ้ขอบพระคุณมากมาก
เอา
บอกกันง่ายๆนะอ๋อเหรอครับนี่
อันนี้ มาซื้อของครับ
อ๋อ
อันนี้มา
นะครับ
ๆมันพอ
standby เฉย
ใช่ไหม
อ๋อไปไปเอามา standby ไปซื้อของเนาะ
อ่านี่นะครับ
ครับ
เนี่ยตัวนี้
อ๋อ
แต่
ของพี่กับ
สแตนบายซื้อของนี่นะครับเนาะ
อย่างนั้นก็อยู่ในกระเป๋าแล้วล่ะนะ
ก็ได้ทำบุญด้วยครับพี่แดง
ของของพี่ของพี่กัปตันนี่ตัวนี้
อ่านี่เป็นตะกรุดใส่แล้วนะจะมีครบมีทั้งต้นทั้ง
ยังไม่เผา
อ๋อจะจองไว้แล้ว
ใบนะครับแล้วก็เครือนะครับ
จองไว้แล้ว
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ
เครือเขาหลง นะครับ
พาพี่แดงกับ
อ่า นี่นะครับ
พี่มานา
มานาสตอ
นี่นะครับเนาะ
นะครับหลังจาก
รี่นะ
อ่า
ที่หลงทางไปอยู่กรุงเทพกลับบ้านหลายวัน
ลงอ๋อ
เออ
มาก็มาดูนะครับว่า
นี่นะครับอา
อะไรคือไม้แย่เยอะไรคืออะไร
ก็จะมีกิ่งก้านอย่างงี้ก็จะมีกิ่งก้านแล้วก็เครือ
ไม่รู้
อ้าวแล้วเครือเขาหลงนี่ไปได้มายังไง
เอาที่เขา
ไปหา
อ๋อเอาที่เขาเลยเหรออ๋อ
แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดี
โอ้ขึ้นไปเอาสูงแล้ว
ที่บนเขา
ฮะ
ที่บนเขา
บนเขาใช่ไหมแล้วมันก็ไม่หาหายากด้วยเนาะเครือเนี่ย
หายาก
ถ้าถ้าเบิดฤดูแล้วผมมีแล้วครับ
ไม่ยาก
มันจะจมดินหมดนะ
ไม่มีเนาะอ๋อ
เบิดหน้าฝนแล้วเนี่ยหาบ่ได้เลย
อ๋อจมดินเนาะอ๋อนี่นะ
มันจะจมดินหมด
พวกผมกัปตันตาอ๋อผมโกโกไลท์
ของหายาก เออ อืมใช่ไหม
ตะพงขึ้นไป
ขึ้นไปหาเจอไหม
เก็บขนาดนี้สามสี่ชั่วโมงอะ
ได้ได้มาแค่นี้หรือยังไง
ไม่ถึงซ้ำวันนั้นน่ะ
อ๋อไม่ถึง
อันนี้กี่คนสามสี่คนแม่นลงตา
นี่อ๋อ
เออ
อืม
สี่
สี่คนน่ะ
สามสี่
อ๋อ ใช่ไหม
จ้างจ้างเขาไปเก็บนั่นน่ะ
จ้างเขาไปเก็บด้วย
แม่นแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมดแล้วครับมันจะหมด
อ๋อนี่นะครับเนาะ อ๋อ
จะหมดอายุแล้ว
หมดฤดูแล้วครับ
อ๋อ จะหมดอายุคืออะไร
หาไม่มีแล้ว
ก็
มันจะจมดินหมดเลย
อ๋อ มันจะจมไปเลย
เออจมไปเลยไม่เห็นเลย
คือคือถ้า ถ้าไอ้สมมุติว่ามันเป็น
เนี่ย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 จะอยู่แบบนี้นี่นี่เห็นไหมนี่
ฮะ
นี่นี่ปลายปลายเขาตัดออกนะครับ
อาสมมุตินะ อ๋อเนี่ยนะ
ตัดแต่งออกครับ
อ๋อ ตัดแต่งออก แล้ว แล้วก็จะจมไป หรือมันก็ มันก็ปลิวไปมั่งอะไรมั่ง
จมหายไปในดินเลย
ก็จมอ๋อหายในดิน
มันก็ฤดูฝนมันจะเกิดขึ้น
อ๋อ ฤดูฝนจะเกิดขึ้น
ปีหน้าค่อยเกิดอีก
ใส่ไปแขวนคอไป
อืม อืม
หน้าแล้งกับบ่มีแล้ว
ถ้าหนุ่มโสดก็
บูมี
บ่มีแล้ว
ฮะ
เชีย
สาวรักสาวหลง
เดือนสี่เดือนห้าหายเลยแวบเลยมาบ่เห็นเลย
อ๋ออย่างงี้ใช่ไหมโอ้นี่นะครับเนาะโอ้โฮ
บ่มีเนาะ
ครับคุณ
ถ้าอยู่รังนกเนี่ย
คนหน้าตาไม่ดีแบบผมนี่ก็เป็น
ไฟจะไม่ไหม้
อ๋อหน้าตาไม่ดี
ทองตัวจากข้าง
รังนก
อ๋อพี่ถ้าพี่
ในจะเป็นทอง
คนจะไม่เห็นด้วยเนาะ
แดงมีแวะมากดให้ขอบคุณมากนะครับคุณเจ๊
หน่อยเกินไป
มันที่คล้ายๆกำบังตานะ
อ้วน อ่า ของ
ไฟก็บ่ค่อยไหม้เนาะหัง
นี่นะครับเนาะ อา
แต่อยู่รังนกส่วนมากเราจะไม่เห็นไข่นกนะ
อ๋อ
มันจะบังตาด้วย
อ๋อเหรอ
ไฟไฟไหม้ไปในป่าก็ไม่ไหม้รัง
คือคืออันเนี้ย อันเนี้ยนกเข้าไปทำรังไหม
ถ้านกทำรัง
ทำนี่แหละตัวนี้แหละ
อ่า
ตัวนี้แหละนกทำรัง
เหรอ โอ
อันนี้เขานกเอาไปถักไงมันจะมีตัวผู้กับตัวเมียไป
้ นกเอาไปทำรังนกมันก็รู้เหมือนกันเหรอ
นกก็รู้
อ๋อรู้ว่าเอาไปทำรังปุ๊บงูเงยจะไม่เห็น
มันมันจะไม่เห็นมัน
ไม่เห็นรังเขาโอ้นี่
ไฟไหม้ก็จะไม่ไหม้รังอีก
อ่ะนี่นะครับอื้อหือมา
มันกันไฟด้วยเนาะ
มันกันไฟเนาะ
เออมันมีปาฏิหาริย์ในตัวอยู่
โอ้โหนะฮะเอาอย่างนี้อย่างนี้คิดว่าช่วงไหนจะได้ตัดเนี่ย ตัดมาทำตะกรุดเนี่ยหรือว่าให้มันโตก่อนแล้วค่อยตัด
ก็ ก็ตัดเรื่อยๆเพราะมันแก่แล้วห้าสิบกว่าปีแล้วห้าสิบ
โอ้มันแก่แล้ว ห้าสิบกว่าปีแล้วเหรอ
เออ
ตัวตัวสูงนะเฮ็ดได้เลยครับตัวสูง
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
แต่ตัวอื่นก็ปล่อยไว้
เอาที่เราปลูกมันได้ถึงห้าสิบปีแล้วเหรอ
แม่น
เอามาต่อเขาเอามาเอามาเอามาจากเขา
อ๋อมาต่อเอามาจากเขา
อืม
อืม
เขาปลูกไว้ที่บ้านเขานั่นหลาย
อ๋อเขาปลูกไว้ที่บ้านเขาเนาะอืมเอามีเท่าไหร่เราก็ซื้อเขาหมดหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่า
หลายปีแล้ว
ยังยัง
เขาก็แบ่ง
กระถางนี่มันก็ตกไปก็สามหมื่นก็มีหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นก็ซื้อมา
อ๋อ อ๋อเออมามานาอย่างนี้ก็ไปหาแล้วก็มาปลูกไว้ที่บ้านจะดูดีกว่าไหม
วันนั้นเอามาหนึ่งลำลำหนึ่งสามหมื่นกว่า
เนี่ยต้นต้นเล็กมันนะ ต้นเล็กๆนะ
อืม นะ
ลำเดียวสามหมื่นกว่า
ร้อย สองร้อยห้าสิบ
ต้นเล็กๆนะ
ต้นเหลืองๆนะพี่
เนี่ยนะ
ในท่อนะ
ในท่อนะอ๋อ
นั่นแหละ
ถ้าถ้าบางปี
เนี่ยนะ
อาจารย์เอามาเขาขโมยไปห้าอันนั่นนะ
บางปีเนี่ยบางปีนะพันห้านะเขาไม่อยากขายนั่นน่ะเล็กๆนะ
โอ้นี่อะมานา
เออ
แต่ต้นเล็กนะปลูกนะ
อ๋อเห็นไหมมันก็โอ้โห
ถ้ามันขึ้นราคามันก็เล็กๆนะพันห้าสองพันนะ
กว่ากว่ากว่าจะโตได้ยาวขนาดนี้มันใช้เวลาเท่าไหร่
ก็หลายปี
หลายปีเนาะ
ก็
อืม
ก็
ก็เจ็ดแปดปีหรือสิบปี
ก็ก็ห้าสิบปีนี่สูงประมาณ
โอ้โห กว่าคุณจะได้ขาย
ก็จะได้
สูงตัวห้าสิบปีนี่สูงประมาณห้าประมาณสามเมตรนะพี่
อ๋อนี่นะ เนี่ยนะ
ก็ก็ตัวที่ที่
สามเม็ดสามเม็ด
ตัวเนี้ย
ท่อใหญ่ท่อใหญ่นะ
กว่า สามเม็ดนี่ห้าสิบปีกว่า
อืม
ตัวนั้นนะยี่สิบปีนั่นนะ
อ๋อ ตัวเนี้ยนะตัวที่เป็นพวงเป็น
ตัวที่ เออ
ที่
ครับนั่นแหละ
เป็นไอเนี้ยนะอ๋อ
เขาตัดมาทำอยู่นะ
ถามพี่สายบุญว่ายี่สิบปีตอนนั้น
นี่นะครับเนาะ อืม
ที่แกไปเอา
นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับ.